แล้วเรื่องนี้มันแปลกตรงที่ว่าจริงๆเขาอยู่ในโรงงานเดียวกันแต่ว่าตัวภรรยากับลูกสาวหายไปแล้วเงินในบัญชีถูกกดวันเดียวเนี่ย10 กว่าครั้งแล้ววันนี้ครอบครัวเขาขอให้ช่วยกันติดตามหน่อยคุณผู้ชมฮะผมไล่เรียงอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยว่าเกิดอะไร คุณแม่กับคุณลูกคู่นี้คุณแม่ชื่อว่าคุณสุพิษลูกก็คือน้องเฟรนเดอร์คุณผู้ชมฮะผมให้ดูระยะเวลาก่อนน้องหายตัวไปพร้อมกับคุณแม่และอะไรรู้ไหมฮะเงินในบัญชีหายไปอีกที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นคือหลังจากแม่กับลูกหายไป ขอเปิดแชทให้ดูเลยดีกว่าฮะปรากฏว่าทางด้านของคุณสุพิษเธอส่งแชทกลับมาหาสามีนะฮะ แล้วก็บอกว่าช่วยด้วย คือคำนี้แหละฮะก็เลยทำให้ทางด้านสามีเฮ้ยนี่มันเกิดอะไร แล้วเอาจริงๆอยู่ในโรงงานของเขาด้วย
เขาเองค่ะที่บ้าน
วันนี้สามีก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยฮะว่าช่วยหน่อยมันเกิดอะไรใครเจอแม่ลูกคู่นี้นะฮะ วันนี้ขอดูวงจรปิดหน่อยฝ้ายวงจรปิดจะเห็นอะไรในโรงงาน
คือในโรงงานมันเป็นโรงงานเหมือนกับโรงหล่อประติมากรรมซึ่งจริงๆมีคนอยู่หลายคนนะคะสามีก็อยู่ด้วยแต่คุณสุพิษเนี่ยเหมือนแกเดินไปเดินมาแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่คุณสุพิษก็จริงๆก็บอกกับสามีนะบอกเดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะแต่หลังจากนั้นเนี่ยภรรยาก็จะเป็นภาพที่เดินออกไปแล้วปรากฏว่าน้องเฟนเดอร์ลูกชายน่าจะเห็นคุณแม่เดินไปหรือไม่นะคะน้องก็เลยเหมือนกับวิ่งตามคุณแม่ออกไปจริงๆคนก็อยู่เยอะนะแต่ว่าไม่มี
ไปกินข้าว แต่หายไปหลังโรงงานนี่
ใครสังเกตเห็นหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้อีกว่าน้องเฟนเดอร์วิ่งตามคุณแม่ไปจนกระทั่งไปเจอวงจรปิดน้องเดินออกไปทางด้านหลังแล้วเข้าใจว่าสองคนนี้น่าจะหายไปพร้อมกันค่ะ
คุณผู้ชมฮะและถามว่าสามีเอะใจยังไงอันนี้สามีเขาก็พูดให้เราฟังนะฮะวันนี้เราไปเจอทางด้านของสามี
พุทธิพงศ์
ก็คือ
คุณพุทธิพงศ์
ทางด้านของคุณพุทธิพงศ์คุณนี่ฮะเขาเป็นโรงงานหล่อประติมากรรมทีมงานเปิดภาพเมื่อกี้แม่ลูกขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อยประเด็นคือภรรยาบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวตัวเองก็วุ่นอยู่กับงานฮะจนกระทั่งตอนเย็นลูกสาวคนกลางวิ่งมาบอกพ่อพ่อแม่อยู่ไหน
ค่ะ
คุณพ่อก็คือคุณสามีพุทธิพงศ์บอกเมียเราอยู่ไหนเพราะวุ่นกับงานอยู่ฮะโทรศัพท์ไปหาเมียปรากฏว่าเมียก็ไม่รับแล้วหลังจากนั้นเรื่องนี้ที่มันแปลกคุณผู้ชมฮะภรรยาส่งไลน์เข้ามาเหมือนต้องรีบอะแล้วก็บอกช่วยด้วย โอ้ถ้าเป็นเรานี่เราใจคอไม่ดีเหมือนกันนะฮะ
แต่โทรไปรับไม่ได้ด้วย
แล้วทั้งเมียกับลูกจนกระทั่งติดต่อหาเมียติดต่อไม่ได้2 ทุ่มฮะก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สน.
บางบอนค่ะ
บางบอน ปรากฏว่าวันต่อมาตัวเองก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดภายในซอยข้างโรงงานคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจเองกับสังคมก็ต้องช่วยเขาหน่อย ไปเจอภาพหลักฐานอะไรในวงจรปิดฝ้ายลองเปิดให้ดูหน่อยฮะ
รถต้องสงสัยค่ะในช่วงเวลาที่ทางคุณสุพิษเนี่ยแกเดินออกจากบ้านคือรอบโรงงานเนี่ยไม่เห็นนะคะวินาทีที่ทางด้านของคุณสุพิษแกไปแต่ไปเจอรถ2คันที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คันแรกเป็นรถเก๋งสีขาวขับออกไปจากซอยตอนประมาณ
อ้าว
บ่ายโมง45 ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถแท็กซี่ขับไปตอน บ่ายโมง57 นาทีเพราะว่าทางด้านของคุณสุพิษแกเดินออกไปเนี่ยตอน
นี่
บ่ายโมง40
แล้วที่สำคัญคือนอกจากมีรถ2คันข้อความที่ภรรยาขอความช่วยเหลือแล้วมือถือขาดเลยฮะถามว่าเงิน 1.5 ล้านออกไปได้ยังไงคุณผู้ชมฮะทางพี่สามีเนี่ยเล่าให้เราฟังนะบอกว่าเงินในบัญชีเนี่ยลูกค้าโอนมา2 ล้านแล้วหลังจากนั้นเป็นไปได้ไหมว่าเมียผมอาจจะโดนบังคับข่มขู่โดยพบว่าวันที่13วันเดียวนะครับผู้ชมฮะมีการกดเงินออกไป10ครั้งหาผู้ชายคนหนึ่งผมเนี่ยไม่รู้จักในวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเงินออกไป 500,000 หลังจากนั้นทางพี่สามียังบอกกับเราว่า ถัดมามีการไปกดเงินด่วนอีกจากที่สมุทรสาครอีก 10,000 กำลังกลัวฮะว่าเมียกับลูกจะโดนอุ้มแล้วขณะเดียวกันเนี่ยภาพรถที่เกิดขึ้นคือคุณพ่อบอกกับเราว่าผมห่วงลูกคนเล็กมากๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะตำรวจก็พยายามตามเราก็ถามบอกพี่ทำโรงหล่อประติมากรรมเนี่ยขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่าเจ้าตัวบอกผมไม่มีเรื่องกับใครภรรยาผมก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยติดหนี้พนันนะฮะไม่มีเรื่องชู้สาวเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลามีเพียงประมาณ5วันก่อนภรรยาเข้าโรงพยาบาลติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะยืนยันไม่มีการทะเลาะกันฮะอาจจะมีการตักเตือนเวลาทำงานตอนนี้ผมก็คิดถึงเมียกับลูกคือที่น่าห่วงคือถ้าสมมติเงินไม่หายไปด้วยเนี่ยนะฮะคือเมียลูกหายไปติดต่อไม่ก็ห่วงแล้วแล้วไม่รู้ว่าโดนอุ้มไปบังคับให้กดเงินอีกหรือเปล่าวิงวอนด้วยนะฮะใครก็ตามที่เอาครอบครัวเข้าไป ขอชีวิตเขากลับคืนมาด้วยเพราะตอนนี้คุณพี่สามีก็ยอมรับเนี่ยนะฮะอยากเงินเนี่ยถ้าสมมติคุณอุ้มเมียกับลูกผมไปนะคุณเอาเงินผมไปแล้ว1.5 ล้านคุณเอาไปเลยผมขอเมียกับลูกผมคืนเดี๋ยวนี้ฟังเสียงทางด้านพี่พุทธิพงษ์หน่อยฮะ
ภาพกล้องนะผมมาดูทีหลังว่านะว่า เหมือนกับ มีคนมาส่งของนะ เป็นลักษณะที่มาส่งวัสดุอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปรับปกติทั่วไปนะทีนี้ทางนี้มันมาข้างหลัง เหมือนกับว่าไปรับสินค้าไปรับอะไรนะที่เขาส่งกันเนี่ย ไม่มีอะไรผิดปกติ ภรรยาเขาเดินลงไปรับ ไม่ไปก่อนตัวเขาไปก่อนเด็กวิ่งตาม ผมไม่รู้ว่าเขาหายเลยนะเพราะผมก็ยังง่วนเททองอยู่นะ แล้วก็จนกระทั่งเลิกงาน 5 โมงเย็นเนี่ยลูกมาถามว่าลูกสาวคนกลางนะมาถามว่าแม่ ไปไหน ผมก็นึกว่าเขาไปพักผ่อนในบ้าน นะ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรทีนี้หนูไปดูในบ้านแล้วไม่มีนะเขาก็เลยโทรหาน้าเขา กับแม่เขาซึ่งน้าของเขากับแม่ ก็คือแม่ของภรรยาผมแม่เขาก็มา มันถูกดูดไปแบบสมมตินะมันถูก โยกไปเนี่ย มันลักษณะแบบเชิงบังคับ ให้โยกเพราะว่าเป็นไปไม่ได้นะ เราจะมา โอนเงินทีเดียว10 ครั้งอ่ะวันละ11 ครั้งอย่างเงี้ยนะ
คือที่น่าเป็นห่วงแล้วภรรยาเขากับเด็กน้อยไปไหนเนี่ยนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมฮะผมให้ดูการโยกเงินหน่อยนะฮะที่ทางพี่สามีเนี่ยเขาบอกคุณผู้ชมฮะจากบัญชี1บัญชี2เนี่ยเป็นเงินของลูกค้าถูกโยกไปหาคนคนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวตำรวจคงต้องแกะรอยวันเดียวนะฮะโยก 500,000 แล้วก็ไปกดตู้อีกซึ่งตรงกดตู้เนี่ยคืออะไรทำไมถึงกด10,000ถูกไหมฮะขณะเดียวกันแม่กับน้องสาวคนหายเขาก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าทางคุณสุพิษเองแกไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะแล้วตอนนี้คุณแม่กับน้องสาวเนี่ยเป็นห่วงมากห่วงทั้งตัวคุณสุพิษเองแล้วก็ห่วงหลานด้วยเพราะหลานเนี่ยตัวเล็กมากแต่หลานเป็นคนติดแม่คือเขากำลังสงสัยว่าตอนที่เห็นคุณแม่เดินไปเนี่ยน้องก็แค่วิ่งตามแม่ไปสุดท้ายคนร้ายน่ะอุ้มไปเลยทั้งสองแม่ลูกก็ตอนนี้อยากรู้ข่าวค่ะไม่รู้ว่าจะโดนลักพาตัวหรือเปล่าอย่างคุณแม่เองคิดถึงลูกมากนอนร้องไห้ทุกคืนค่ะ
3:30อะค่ะ หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้แต่ยังไม่ทราบว่าหายไปไหน ทีนี้ประมาณทุ่มครึ่งอะค่ะ มาเห็นไลน์ของเฮียสามี เขาแชทมาบอกว่าช่วยด้วยแค่นั้นนะคะ ก็เลยรู้ว่า หายไป ก็เลย2 ทุ่มอะไปแจ้งความไว้ แต่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าหายไปยังไง
เขาก็ไม่ได้เครียดไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าเขามาหาลูกทุกวันอยู่แล้ว แม่ก็จะกลับบ้าน3-4 ทุ่มทุกวันอ่ะ พอเลิกงาน5 โมงก็จะเข้ามาหาลูกทุกวันไม่ได้นอนไม่หลับเลยล่ะค่ะ จ้ะ พากันนั่งอยู่นี่ทั้งคืนเลย ก็สืบหน่อยเขาก็วิ่งออกไปแล้วเขาก็เข้ามารายงานแล้วเขาก็มาบอกก็นั่งแม่กับน้องก็นั่ง
นี่ฮะแล้วไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะฮะตำรวจบางบอนใช่ไหมกำลังติดตามอยู่ด้วยนะฮะเผื่อคุณผู้ชมเจอเบาะแสที่ไหนแจ้งไปที่สน.บางบอนด่วนนะฮะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.